สวัสดีครับพ่อแม่พี่พี่น้องทุกคนทุกท่านนะครับวันนี้ครับอยู่กับผมนะครับ MickTH เช่นเคยนะครับผมในวันนี้ก็มีกฎหมายแบบที่มีชื่อว่า Pirate Piece แล้วนะครับผมอ๋อ แบบนานๆที่แบบอัปเดตมาก็จะมาอัดให้น้องๆได้ดูนะว่ามีอะไรอัปเดตบ้างนะผมเพราะว่าก็เพิ่งหายจาก อาการป่วยนะฮะหลังจากฉีดวัคซีนนะครับผมก็มีประมาณเท่านี้ครับผมอ่ามาผมมีอัปเดตอะไรบ้างผมอัปเดตแรกนะผมก็มีการเพิ่มเกาะใหม่มาสองเกาะนะผมก็คือเกาะโคลอเซียมนะฮะเอาไว้สู้กันนะฮะผมแล้วก็เกาะนู่นนะฮะข้างหน้านะฮะผมที่อยู่ข้างหน้านะครับผม เราจะรู้กันแล้วนะเพราะมันก็อัปเดตมาแล้วนะว่าผมก็เพิ่งมานะครับผม นะครับผมแล้วก็มีผลใหม่นะผมสองผลนะฮะผมผลอยู่ข้างล่างเลยนะผมที่ผมสุ่มได้นะผมก็เสียมูลค่าไปเยอะอยู่นะก็จะมีผล dark ผมที่เขาบอกว่าโกงมากนะครับผล dark โกงเท่าๆกับผลระเบิดนะ รู้จักเอ่อเมื่อกี้ก็ได้นะครับผมนี่แล้วก็แล้วผล phoenix ครับผมอ่านะครับผมก็มีประมาณนี้นะครับผม สองผลเดี๋ยวเราจะรีวิวที่หลังนะครับเรามาขอรีวิวแบบพวกคร่าวๆก่อนและเลเวลนะครับผมเลเวลนะครับผมเพิ่มจากเลเวลเจ็ดร้อยห้าสิบนะครับผมเป็น หนึ่งพันเลเวลนะครับผมผมก็ยังฟาร์มไม่ตันอยู่เลยนะครับผมแล้วก็เพิ่มการอัพ stat นะครับผมจากหกร้อยห้าสิบเป็น หนึ่งพัน นะครับผมก็มี เอ็น พี ซี ใหม่ด้วยไม่รู้ว่า เอ็น พี ซี เป็นอะไรน่าจะเป็นมอนนะครับมอนมอนมอนอยู่เกาะใหม่นะเดี๋ยวเราพาไปดูเลยกว่าครับผมมอนอยู่เกาะใหม่ฮะตรงนั้นเลยนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับผม โอเคครับผมตอนนี้เราก็มาถึงเกาะใหม่แล้วนะนี่ครับเกาะใหม่บอกเลยว่าเลเวลมีเยอะคือห้าหมาครับผมมอนตีแรงมากครับผมเลือดก็เยอะด้วยนะดูนะผมอัพผมอัพ stat ตันผมยังสู้ไม่ค่อยได้เลยนะครับผม เลือดเยอะมากครับผมเลือดก็ประมาณเกือบจะ เลือดตั้งสามหมื่นนะทุกคนเลือดเท่าๆกับบอสที่มันอยู่ในอันนั้นเลยเว้ยอยู่ใน dungeon ที่เราลงดันเลยเว้ยทุกคน โอ้ยใช้ skill ไม่ได้เน็ต ping ด้วยประเด็นอะเออ มาดูไฮไลท์ของเรากันนะผลปีศาจใหม่นี่คือมันจะดีแค่ไหนกันนะฮะผมมาเริ่มจากผลฟีนิกซ์กันผม ผลฟีนิกซ์ครับผมเรามากินดูโอ้โหดูผมสุ่มเยอะมากครับผมผลฟีนิกซ์นะครับผมมันกระตุกตุกนิดนึงนะฮะขออภัยด้วยนะครับผม กินละ อืมไม่ใช่มันขี้เลยอ่ะเฮ้ย มา ฟีนิกซ์มีกี่ท่ามีสี่ท่าครับผมอ่ามีท่าอะไรบ้างเดี๋ยวขอกดวิ่งก่อนขอปรับกราฟ ขอปรับกราฟิกนะครับผมให้มันต่ำนะครับผมเพื่อป้องกันการอาการกระตุกของผมนะครับผมมา skill Z โอ้ damage พันสอง แรงใช้ได้นะครับผม skill X อะ เฮ้ยมีการสั่นด้วยป่ะ อ่าเป็นการสั่นนะผมโอ้ เฮ้ย ใช้ได้นะผลนี้ มา skill C อ๋อเป็น skill heal ว้าว ได้นะ skill X skill X น่าจะบิน โอ้ เป็นผลแรกนะผมที่ บินได้นะผมผลแรกในเซิร์ฟที่สามารถบินได้ผมโอ้โหดูดิครับบินแบบบินก็บินใช้ได้นะผมเอ้ย ใช้ได้นะผลนี้นะครับใครอยากนี้ก็สุ่มกันได้นะผมมา ผลต่อไปกันเลยนะผลผล dark ที่เขาว่าโหดกันนักกันหนา ผลโหดเท่ากับผลระเบิด อาจจะโหดกับผลระเบิดขอดูหน่อยดิ สกัดกันเชียววะ มา โอ้มีสี่ท่าเหมือนกันแฮะ skill Z นะฮะ อู้ มีการพุ่งเข้าไปนะครับผม แล้วทำไมตัวผมมัน bug นะฮะ โอเคผมครับเมื่อกี้ก็มันผมหลุดนะฮะผมก็ มาดูกันไหมครับผม skill Z นะครับผม skill Z โอ้ damage ก็เป็นวงกว้างนะครับผมก็ถือว่าใช้ได้นะครับผมอ่า skill X ครับผม skill X นะครับผมมาดู skill X กันเถอะ skill X นะครับผมมันเป็นเหมือนกลางอะไรสักอย่างเดี๋ยวเราเข้าไปใกล้ๆดูครับผม damage ทีละพันนะครับผมอู้แรงนะ ใช้ได้นะฮะผมใช้ได้นะครับผม skill C คืออะไรอ่ะ โอ้โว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 ้ เอฟเฟกต์นี่สุดยอด ว้าว อีกสักรอบผมอีกสักรอบ อีกสักรอบให้ดูนะครับผมดู skill C ครับผม โว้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 สร้างได้เป็นเท่าไหร่ทีละพันนะผมพันเหมือนกัน โอ้ใช้ได้นะครับผม skill F นะฮะ คืออะไรครับผม หรือว่าทำมาเฉย skill F ทำมาเฉยหรือเปล่า skill F น่าจะทำมาเฉยๆนะ ใช่ครับผม skill F น่าจะทำมาเฉยๆนะครับผมก็ มีประมาณเท่านี้นะผมรีวิวทั้งหมดนะผมก็นี่ก็ขอตัวลาไปก่อนผมถ้าใครชอบคลิปนี้ผมอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะผม ตอนนี้ ไปจ้าบ๊ายบายแล้วมาทำอะไรดิเฮ้ยฮัลโหล